All right there, Bob. How's it going?
Huh? Oh,
Bob.
yeah. Good, thanks. Did you? If I'm honest with you, I usually get out cool. Hey? Oh, sorry about that. Sausage roll, please.
How about some of my specialty bread? Baked fresh this morning.
No. Just a sausage roll, thanks.
Oh, I insist. It's on the house.
Okay, sure. Whatever.
Oh, I'd love some of that specialty bread.
I'm sorry we're all out.
Oh, bloody hell. Can't eat that now.
Oh, don't let that go to waste. I have a pet shop just down the road. I bet they'd love some fresh bread.
Well, at least I still have the other loaf.
I have a treat for you all. Enjoy. Wow, you all really like that bread, eh? Well, this is the last of it, so you all better enjoy it.
นี่เราชอบขนมปังวิเศษนี้ มากินกันเร็ว กินให้หมดเลย ง่ำกดลงไงอะกดลง ง่ำเอาไม่ลงอะเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อนอ๋อกดขึ้นกดลงอ๋อโอเคโอเคโอเคเออ <laughs> เฮ้ยทำไมมันเล็งยากอะโอเคเล็งยากอยู่นะเออเออเราชอบขนมปังอันนี้ครับขนมปังวิเศษไปครับไปครับขนมปังที่สดใหม่และมีชีวิตเรียบร้อยยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เรามีเพื่อนเป็นปลาปลากระเป้า มีปลาอะไรอ่ะ ปลาบิน ส่วนเราเป็นปลาทอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นปลาอะไรอ่ะ ปลาไอ้นี่ปลาไอ้ดูดูอ่ะมันชื่อปลาอะไรนะ มันชื่อปลาอะไรอ่ะ game Iamfish ใช่ฮะ ไอ้ปลาดูดูมันชื่อปลาอะไรอ่ะ นี่ตัวดูดูอ่ะ ทำไมน้องต้องแอบอ่ะ เฮ้ย น้องโดนจับ เฮ้ยโดนหมดเลย เงอเพื่อนๆโดนจับไปหมดแล้ว เออปลาปิรันย่าใช่ใช่ใช่ขอบคุณครับ <laughs> ผมนึกไม่ออกอ่ะ อุ้ยเพื่อนๆน้องโดนจับไปหมดเลย อืม ไปครับ เลเวล1ของเรา โอ้ยมีกี่ดาวเนี่ย5ดาวโอเค เราจะเก็บ5ดาวให้ได้ อุ้ย น้องตายเหรอ โอ้น้องหลับ เอ๊ะ ทำไมถึงมาอยู่ในนี้ได้แล้วล่ะ เฮ้อเอ้ยตกใจไอ้บ้า อ๋อ เราอยู่ในร้านที่ขายปลานี่ใช่ไหม ผมจำได้ แล้วเพื่อนก็โดนเอาไปขายหรือเปล่า อุ้ยน้องคิดถึงเพื่อน ฉันจะออกไปสู่โลกกว้าง เอ๊ะ เฮ้อ เฮ้อ เฮ้ยเอาว่ะ น้องจะหนี เอือ ต้องเป็นเราสินะ ไปผมพาคุณไปเอง คุณน้องปลาทอง เฮ้ยใจเย็นๆนะปลาทองไม่ต้องรีบปลาทองไม่ต้องรีบเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะหล่นก็ตายตายเด้อตายเด้อ ใจเย็นๆนะครับไปครับไปแล้วครับ เงี้ยเงี้ยเงี้ยบุ้ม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 เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือเราเก็บได้ปะเฮ้ยเอาเก็บได้แล้วนี่เฮ้ยมีปลาทองตัวอื่นด้วย โอเคโอเค อย่าตกนะอย่าตกนะ อย่าอย่าเฮ้ยแม่งเอ้ยน่ากลัว <laughs> ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเคโอเคใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋อโอเคโอเคมันมีพรมมันมีพรม ในนี้มีอะไรให้เราเก็บปะเราขอสำรวจก่อนได้ไหม หรืออาจจะไม่มี ไหนดูซิไหนดูซิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันดังป่องแบงป่องแบง เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไรอ่ะผมเห็นเหมือนเป็นชิ้นขาวๆอ่ะ นี่นี่นี่เอ้ยขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิอ้วน อย่าบอกนะ อ๋อเป็นแค่ป้ายค่ะโอเคโอเคงั้นไม่น่าจะมีอะไรปะ เราน่าจะออกไปที่ประตูได้เลยปะ Let's go ใจเย็นๆนะเธอเธอเธอกรุณาใจเย็นๆ เธอเธอใจเย็นๆเธอใจเย็นๆว้าว โอ้โห ภารกิจของแอมมี่ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหล่นเหรอจะหล่นเหรอ โอเคฮะผมเห็นหอยผมเห็นหอย เฮ้ยผมไปไงอ่ะ ลงไปนี่หรอ เฮ้ยฮะฮะน้องลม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 ไปไปไปลูกไป go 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 เฮ้ยเออ easy เอ้ย easy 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 นี่ผมเก็บแล้ว เราไปไหนต่ออะ โอ้ my god ทางนี้เหรอ อ๋อนี่ไงทางนี้ทางนี้มีทางไป ตามมาตามมา อุ้ยกลัว ใจเย็นๆนะลูก
I haven't gone for petrol in days. What if another one blows up?
เฮ้ยอย่าหล่นนะ
Island Council said it was a freak accident.
ขอร้องละ ได้โปรดได้โปรด
It was the middle of the night and no one was there.
เออ
It wasn't some idiot lighting a cigarette.
ไปเลยครับไปเลยครับ
That's worse though, isn't it? That means nobody blew up a petrol station. It just went off by itself.
เสียง game ดังไปปะ
Actually, yeah.
โอเค ไงต่ออ่ะ กดแมปขึ้นมาดูแผนที่ได้ปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราหล่นไปแล้วมันจะเป็นอะไรปะเนี่ย ตรงนี้ไม่มีเชือก โอเคงั้นเราอาจจะต้องไปตรงต้นไม้ปะ ต้นไม้มันจะซอฟปะ ฮึบ ฮึบโอเค ไหนต่อค่ะไหนต่อ ค่อยๆค่อยๆเฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นมันมีอะไรอ่ะมีเชือกเหรอ อ๋อแต่มันเป็นเชือกอันเดียว ผมขอดูก่อนนะ เฮ้ยตรงนั้นมันมีหอยอ่ะผมอาจจะต้องลงทางนี้หรือเปล่า ลงตรงต้นไม้นี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นสิครับ เอ๊ะได้ปะวะ เอ๊ะ ไม่ได้แน่เลยอ่ะเดี๋ยวนะดูทางนี้สิ ทางนี้มีอะไรอ่ะ เฮ้ยทางนี้มีเบาะนะ เอ๊ะ แล้วถ้าเราตายอ่ะ ถ้าเราตายเราจะเกิดตรงนี้ปะหรือเราจะไปเริ่มนู่นเลย <laughs> เอาไงดีอ่ะเดี๋ยวผมขอดูนี่กัน ผมอยากได้เห็ดอ่ะเอ้ยอยากได้หอยอ่ะ ทำไงดีอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อน หอยมันไม่น่าจะเอ้ยอะไรขาวๆตรงนั้นอ่ะเอ้ยชมพูชมพูอ่ะ เออเดี๋ยวนะ เราลองไหม เอ๊ะ ผมว่ามันไม่ได้แน่เลยว่ะ ลอง อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวดิไปดิน้อง น้องน้องไปดิน้องเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะมันไม่ให้น้องไป อ๋อโอเคงั้นไม่ใช่หรอกมั้งคงไม่ใช่ทางนี้หรอก งั้นอาจจะต้องไปทางนี้ไง ทางนี้กันทางนี้กัน มันไปไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนอ่ะ ไม่ผมไปทางไหนก็ไม่ได้อ่ะ อ้าวอดีอดีอดี อ่ะดีก็ได้อะดีดีดีทางนี้ก็ดีทางนี้ก็ดี <laughs> อย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะ นี่ไงผมเจอหอยแล้วโอ้โหตัวนี้ก็มีหอยเหมือนกันนี่นะ เออ ไปครับไปครับ อันนี้หรอ อันนี้ไปไหนอ่ะ ดูซิดูซิดูซิ เฮ้ยนี่ไงผมเจอทาง เอ๊ะ ผมจะหล่นไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นเออ ใจเย็นๆค่อยๆไป น้องปลาทอง จำล่มจำล่มลูกจำล่มเออเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ตึ๊ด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 เออไป เฮ้ยเออดีๆเราอะเฮ้ยเออ <laughs> อุ้ยลุ้นน่ะเราต้องลงทะเลใช่ไหม เออไปต่อ เออไปต่อ โอ้ยต่อรัวๆต่อรัวๆเออตกลงต้นไม้เออแล้วไงแล้วโอ้ยอ้า โอเค <laughs> โอ้ยเนาะ มือเปียกหมดแล้วว่า เฮ้ยไปทางนี้หรือเปล่าเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ โอ้โอ้โอ้ตรงนี้มีเชือกอุ้ยมีขนมปังให้เราเก็บด้วย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเล็งดีๆกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะ หรือจริงๆเราต้องลงทะเลจริงๆไหมเรื่องจริงคือเราต้องลงทะเลแหละ ไปครับไปครับ น้องก็แค่ลงให้มันถูก โอ้โอเค โอเคโอเค เราไป next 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 checkpoint เลยไม่ได้เหรอคะเช็คต่อไปเลยอะ <laughs> skip ไปเลยได้ไหม เอาใหม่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  ฮึบฮึบฮึบ ไปครับไปครับ เฮ้ยแล้วตรงนั้นเมื่อกี้เราจะลงยังไงอะ ไม่ได้เหรอ <laughs> โอเคเราต้องเป็นเด็กไม่โกงนะ <laughs> โอเคโอเคเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแกมาที่นี่มาที่นี่มาที่นี่ คุณแม่งลุ้นตัวโกง เก้าอี้ไม่ต้องขยับดิลุ้นแค่ในเมาส์ก็พอ <laughs> โอ้ยกลัวน้องตกอ่ะ ไปครับ เงียบไป เริ่มใหม่เริ่มใหม่ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนคือที่ checkpoint ของเราอ่ะ ที่มันจะเชฟอ่ะ <laughs> ที่มันจะ save ให้เราอ่ะ เฮ้ยอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคอ่ะลงได้ลงอารมณ์เบาๆลูกลงเบาๆโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยว อื้อหือน่ากลัวจัง น้องตรงนี้ไปยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจ ผมไม่เก็ตผมกลัว ผมไปยังไง ทำยังไงให้มันยังอยู่ตรงที่ เฮ้ยตายแน่เลยอามี่อามี่กลัวตายอ่ะมันจะลงได้ใช่ปะ ถามจริง มันลงได้จริงปะเนี่ย เนี่ยมันไม่ได้อ่ะ <laughs> ทำไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เราต้องตั้งใจ หรือว่าเราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งของเชือกแล้วเพื่อให้มันแบบไปออสโมซิสผ่านอีกฝั่งหนึ่ง ได้ปะวะ <laughs> หรือเราคิดเยอะไป โอ้ยกลัว ไม่ไม่ไม่เราต้องทำได้เราต้องทำได้เราต้องสู้ครับ เราจะเอาน้องไปปล่อยทะเล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออไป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 ใหม่ไปใหม่ โอเค หรือเราลงไปเลยเหรอ ลงไปเลย ทางอื่นลงไม่ได้แล้วถูกไหม ไม่มีทางให้ลงอ่ะต้องลงทางนี้จริงๆนะ แต่ตรงเนี้ยผมไม่เข้าใจอ่ะ เอ๊ะหรือว่าผมต้องลงไปตรงๆอย่างนี้เลยเพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะเอียงไปทางนู้นอยู่ดี เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหมทุกท่านเชื่อผมไหม ไปครับ ผมว่าใช่ป่ะ ผมว่าใช่เชื่อผม เชื่อผมเชื่อผม <laughs> เชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลงเลย <laughs> ออกไปทางบ้า ให้มันจบๆไป โอเคผมว่าลงปกติแหละถูกแล้ว ก็คือลงข้างหน้ามันนั่นแหละ แต่ทำยังไงวะ หรือมันมีทางอื่นที่ไปได้อ่ะ บอกผมทีสิ ใครรู้บ้าง เฮ้ยมันก็ไม่น่าจะมีนะเนาะ แถวนี้ก็ไม่น่าจะมีทางแล้ว ก็มีเส้นนี้เส้นเดียว โอเคผมว่าเอาใหม่เอาใหม่ เราต้องทำได้ดิ ลองใหม่ลองใหม่ ลองใหม่ลองใหม่ โอเค มีเส้นนี้เส้นเดียวจริงอะฮะ โอเค เอ้ยอย่าบอกว่าผมจะอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงไม่เอานะ แค่ตายเลยนะ <laughs> ลงยังไงอะ บอกทีได้ไหม ได้โปรด หรือว่าเราต้องมาจากมุมนี้เลย แล้วก็วิ่งเข้าใส่ เฮ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย easy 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 สุดๆ เมื่อกี้ยังจะร้องไห้อยู่เลย <laughs> โคตร easy ทำไมแอมมี่เก่งแบบเนี้ย นี่ไปทางไหนเอ่ย ดูซิดูซิดูซิ โอเค เราต้องลงตรงนี้แหละ ลงตรงต้นไม้นี่หรอ บรรลุบรรลุไม่เอา แบะ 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 เฮ้ย เราลงทะเลจริง เราลงทะเลของจริงทุกคน เย้เฮ้ยเราได้4ดาว เราได้ขนมปังมา1อันฮะ เราเจอแค่นั้นจริงๆ เย้ เราเก่งมาก จบแล้ว